อ๋อก็แล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
อืม
เอ่อวันนี้ มารีวิวการเททับหลังแบบง่ายๆนะครับ เพื่อว่ามีใครที่จะสนใจนำไปใช้นะครับลองเลขกันเลยนะครับ ใช้นี้นะครับใช้ อ่าตะปูเกลียว
เหยียบ
อ่าบล็อกเบอร์แปดใช้เป็นตัวยับนะครับ เราตั้งแบบไปพันนี้ แล้วก็เอาสว่านยับเข้าไปเลย ใช้ตัวนี้ลักไปน้อยๆแต่เป็น ยับให้แน่นเลย หาง่ายครับไม่ยุ่งยาก ครับ อ่าช่องหนึ่งก็ประมาณสัก อ่าสองสองสามตัวก็อยู่ ใส่เข้าไปเลย อ่าครับเป็นที่เรียบร้อยอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาปิด
อ่าเอา เป็ดเป็ด